สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปี หกหก คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ ศูนย์กับสาม หนึ่งกับสี่ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม สี่ จับคู่ก็ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ สาม สาม สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ อันนี้เราจับล็อกทางนี้ให้เด้อ ศูนย์กับสาม หนึ่งกับสี่ ระวังมันจะมาหนึ่งสี่สาม สองหนึ่งสี่เด้อ ศูนย์สามสาม หนึ่งสี่สอง ศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์สามสี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ